สวัสดีครับพี่น้องนะครับ รายงานเนื้อรายงานตัวครับนะครับยามมื้อแลงมื้อนี้นะครับ กับเขมกมลชัยครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่บ่ได้เฮ็ดคลิปมา สองสาม มื้อเนาะพี่น้องเนาะนะครับ มีแต่นอน <laughs> บ่ได้ไปไสนะครับ มีแต่นอนบ่ได้ไปไสก็อยู่กับบ้านเนาะหลังจากกลับมาอยู่บ้านนะครับก็มีเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งมื้อหนึ่งเนาะอยู่ <coughs> ไปงานวัดน่ะเนาะนะครับพี่น้องที่ไปเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับมื้อคืนมื้อวานนะครับฝนตกฝนตกหนักมากนะครับพร้อมกับมื้อเช้านะครับเช้านี้ก็ฝนตกก็เลยออกมาเลาะเบิ่งทุ่งนาว่าทุ่งไร่ทุ่งนาเป็นแนวใดนะครับพี่น้องนะครับน้ำหงบ่ซั้นเดะ <laughs> น้ำหงทางอิหยังอิหยังมาจับมันเฮ็ดหยังอันนี้อ้อยครับพี่น้องนะครับเริ่มเป็นกอเขียวชอุ่มนะครับแตงโม แตงโมเพิ่นฉีดบ่ได้ฉีดยาเนาะพี่น้องเพิ่นปลูกตามธรรมชาตินะครับเนี่ยนะครับหลังจากฝนตกมาโอ้นะครับน้ำหงทางมันตายแล้วเก็บเอาโลดครับน้ำหงทางครับพี่น้องนะครับก็ชุ่มชื้นอยู่นะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ฝนตกแรงพี่น้องนะครับเกี่ยวพี่น้องปล่อยเป็นกอ งามคักอ้อยบักแตงครับเพิ่นปลูกใส่กันนะครับอันนี้สงสัยสิเป็นบักแตงเครือบักแตงนะครับพาพี่น้องมาเลาะยามมื้อแลงครับนะครับบักแตงโมก็ให้เพิ่นลองเฮ็ดเบิ่งเนาะครับเนาะ <laughs> ว่าผลมันสิออกมาเป็นจั่งใดเพิ่นว่าปลูกบ่ใช้ยาก็ตามที่เห็นครับพี่น้องก็ได้หน่วยส่ำโป้มือ <laughs> อ้อยงามครับพี่น้องนะครับนี่เด้บักแตงโมเพิ่นแหมว่าบ่เป็นหน่วยก็เป็นอยู่เด้อแต่ว่ามันอันนี้แหมพี่น้องมันเป็นหยังมันคือบ่ใหญ่ขึ้นกว่านี้มันต้องใช้ยาเนาะพี่น้องปลูกแตงโมหรือจั่งใดผมก็บ่เข้าใจนี่คือจั่งซี้แหมพี่น้องเน่าถิ้มซื่อซื่อเครือก็ตายถิ้มซื่อซื่อเนี่ย คือจั่งซี้ล่ะ มีแต่เก็บไปต้มเท่านั้นแหละ <laughs> ออมมาเก็บเอาโลดออมนี่ ออม มาเก็บเอาไปต้ม ต้มกับแจ่ว อ้อยครับ มันสุกอยู่บ่นี่ มันบ่สุกเดะนี่ เครือมันตายแล้ว เครือมันตายแล้วเก็บเอาโลด เก็บไปต้ม มึงเอาไปไสล่ะหน่วยว่างหั้น
อยู่ไส
เอ้า มึงถือมาว่างหั้น
ทุบมันแล้วมันเน่า
ทุบเฮ็ดหยัง ไปต้มกับแจ่ว เอาไปใส่หน้ารถไว้ อย่าไปโยนถิ้มเด้ นะครับ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งหนองครับพี่น้องว่าน้ำขึ้นบ่นะครับ นะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างไปเบิ่งหนองน้ำ โอ้ อันนี้ใส่บักบวบพร้อมตัวนี้ มีฮอดบักบวบพี่น้อง ปลูกสารพัดอย่างเลยตั่ว ครับ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งหนองครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องนะครับ หนองที่ขุดมื้อนั้นนะครับ ลึกอยู่เดะนี่ นะครับ หลังจากที่น้ำขึ้นก็ ก็คือบ่ บ่รกคือเก่าเนาะพี่น้องนะครับ แต่กี้มันเทิงใบไร่ใบอิหยังรกไปเบิดเลยนะครับ อันนี้ผักกันจองครับ นะครับ ผักกระจองกำลังสวยเลยนะครับ นะครับ ก็สิมาต่อเนื่องกันทางนี้เนาะ เป็นหนองเป็นห้วยนำกันนะครับ บ่อที่ขุดวันนั้นนะครับ ตอนพาพี่น้องเลาะเบิ่งนะครับ หลังจากที่ฝนตกก็ชุ่มชื่นครับพี่น้องนะครับ เขียวชอุ่มนะครับ หญ้าก็เริ่มสิเขียวแล้วบาดนี้ เหลือแต่สิไถ ไถฮุดเท่าละบาดนี้ <laughs> นะครับพี่น้องนะครับ เข้าช่วงเดือนพฤษภานี่ เพิ่นก็เริ่มไถกลบแล้วนะครับ หรือว่าไถฮุด เดี๋ยวสิมา สิได้มาไถนาให้พี่น้องเบิ่งอยู่ดอก มาไต่เขียดอยู่บ่มื้อแลง เอ้า คือบ่มา ฮะ มีเขียดอยู่บ่
บ่มี
คือสิบ่มี มันต้องมีแหม นี่แหละครับพี่น้องนะครับ ทุ่งนาครับ หลังจากฝนตกก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะนะครับ ดินชุ่มๆชื้นๆนะครับ ก็ไม้ไร่ไม้ไผ่จั่งซี้เราจูดเนาะ พอถูกฝนเพิ่นก็สิเริ่มแตกแหนง จักหน่อยก็ได้กินแกงหน่อไม้ละบาดครับ แกงแหนงหน่อไม้จั่งซี้นะครับ พี่น้องเลาะทุ่งเลาะท่าครับ ได้ยินเสียงนก เสียงจักจั่นนะครับ ก็สิประมาณ มันหอมแหมพี่น้อง ถ้าพี่น้องเคยอยู่ เคยอยู่บ้านเนาะ พอ อ่า เขาเอิ้นอิหยังอะ พอเรา เราจูด จูดหญ้า ฮะ อิหยังเกาะ มันสุกอยู่บ่ บักม่วงบ่ายโบกว่าซั้นวะ ลมพัดมันโลนบ่ โอ้ บักม่วงน้อยพี่น้อง บักม่วงน้อยมันสุก บักม่วงบ่ายโบกเพิ่นว่า ได้จักหน่วย ฮะ สุกอยู่บ่น้อ มันเหี่ยวซื่อ มันสุกอยู่ซั้นบ่ นี่หน่วยหนึ่งคือบ่เอา คือสิเน่า บักม่วงน้อยครับพี่น้องนะครับ เป็นมะม่วง บักม่วงน้อยน้อย เขาเอิ้นบักม่วงน้อยเนาะนะครับ หวานอยู่บ่ หวานหรือส้ม
หนึ่ง
ฮะ
ส้มนิดนึง
บักม่วงบ่ายโบก <laughs> บักม่วงบ่ายโบกเนาะพี่น้อง พูดถึงว่ากินดินเนาะพี่น้องนะครับ กินดินจั่งซี้ล่ะนะครับ กินไฟไหม้นะครับ พอถูกฝน ถูกฝนแล้วก็สิมีกลิ่นแบบหอมแหมพี่น้อง หอม หอม เขาเอิ้นหอมจั่งใดบอกบ่ถูกหอม อืม มันบอกบ่ถูกว่ะพี่น้อง ถ้าพี่น้องอยู่นำทุ่งไร่ทุ่งนาแต่กี้เนาะ ไฟไหม้ อ่า ไฟไหม้หญ้าจั่งซี้นะครับ พอฝนมาก็สิ ก็สิได้กลิ่นหอม โอ้ บักม่วงดกดกต้นพี่น้อง บักม่วงพ่อใหญ่เหลิมครับ ได้กินสุกญ้อนอยู่เดะต้นนี้ อ้า สิไปหาเตะของเพิ่น หมอนี่ เห็นบักม่วงบ่ได้สิมาโดดเตะคือตะกร้อเลย เอาไปกินติล่ะมึงอยาก เอาไปจ้ำแจ่ว เอ้า มันก็ส้มตั่วบักม่วงส้ม เอาอยู่บ่ ก็ไปลองกินติล่ะหน่วยหนึ่ง เอาหน่วยแก่แก่มีแกน
หน่วยนี้ว่าง
เป็นบ้าบ่ ปิดไปดีดี มึงอย่ามาเฮ็ดจั่งซี้มันสิเน่า ครับพี่น้อง สมัยแต่กี้ก็สิมีเห็ดเผาะเดะคันแนวนี้พี่น้องครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่มีแล้วหายาก ไฟไหม้แบบนี้แล้วก็พอฝนตกก็สิมีเห็ดเผาะเนาะแต่กี้เนาะ สมัยตั้งแต่ผมน้อยน้อย พูดถึงอยู่ทางบ้านเก่าเดะ อยู่ทางนี้บ่มีนะครับ สิเอาไม้เขี่ยเห็ดเผาะแตกปุยุปิยิอยู่นะครับ จ้าพี่น้องครับ พาพี่น้องมาเลาะทุ่งซื่อซื่อดอก โอ๊ย อิหยัง นะครับ เดี๋ยวก็สิกลับบ้านแล้วนะครับ เข้าบ้าน ครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามก็แล้วกันเนาะนะครับ ยายอ้อมไปไสล่ะ อ้อม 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 เฮ็ดหยัง กินบักม่วงบักม่วงกัดปากพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวพาพี่น้องกลับบ้านแล้วครับพี่น้อง กัดมันโลด
มันปวด
<laughs> เอาไปปล่อย
เออมันปวดมันปล่อยบ่ได้
<laughs> ดึงออกโลด
อื
มึงไปจับมันมาเฮ็ดหยัง
ม
เอาไปปล่อยขึ้นต้นไม้
ปวด เอาออกบ่ได้
<laughs> มันตายมึงอย่าไปจับมันหลาย กลับบ้านครับพี่น้อง ปล่อยมันเจ็บอยู่นี่แหละ <laughs> ครับพี่น้องกลับบ้านครับ <coughs> นะครับก็คลิปนี้นะครับก็มารายงานเนื้อรายงานตัวกับพี่กับน้องครับนะครับก็หยุดไปสองสามมื้อก็มีหลายๆเรื่องหลายอย่างหลายอย่างนะครับที่คุยเว้ากับพี่กับน้องอยู่ดอกนะครับเพราะว่าก็มาแต่พู้นเนาะก็กักตัวบ่ได้ไปไสนะครับก็ออกมาแต่นี่ล่ะเพิ่งจะออกมานามื้อแรกนี่ล่ะครับพี่น้องนะครับอำเภอหรือว่าอันนี้ก็บ่ได้เข้าไปนะครับมีแต่ไปรายงานตัวอยู่กับอ่าสถานีอนามัยอ่าอนามัยนะครับประจำตำบลเนาะนะครับแล้วก็มาอยู่บ้านบ่ได้ไปไสนะครับก็อยู่บ้านก็บ่อยู่ใกล้แม่ดอก <coughs> นะครับ <coughs> บ่ได้อยู่ใกล้แม่นะครับ <coughs> อยู่ห่างเลาอยู่ <coughs> ให้ครบสิบสี่มื้อจั่งสิให้เลาเข้ามาใกล้นะครับก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามก็แล้วกันเนาะครับเนาะนะครับเดี๋ยวจั่งพ้อกันคลิปหน้าคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวอาจสิมีไลฟ์สดคุยกันแหน่จักบางจักคราวอยู่นะครับขอบคุณที่ติดตามขอบคุณทุกๆกำลังใจก็แล้วกันครับพี่น้องนะครับทุกความฮักความแพงครับนะครับที่ยังติดตามยังฮักยังแพงนะครับบ่ได้เฮ็ดคลิปก็มีทักมีทายเข้ามาถามกันว่าคือเงียบแต่ลูกบ่เฮ็ดคลิปแหน่ลูกนะครับก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆครับที่คิดฮอดเนาะนะครับอ่ะไปแล้วพี่น้องนะครับพ้อกันคลิปหน้าครับนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับอยู่ดีมีแรงทุกผู้ทุกคนครับพี่น้องครับ